มาพี่น้องวันนี้สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่มากินหมูกระทะอยู่หน้าบ้านป้านิ่มเลยครับอยู่บ้านโนนสวรรค์เฮา นี่มา วันแม่ครับนี่แหละแม่งวนพระพลประธานครับไปเสียโป้งเขาอยู่บน ประธาน
โอ้ย บ้านเสีย
ครับก็ขอให้แม่งวนครับแม่สาวทุกๆแม่ครับทั้งแม่งวนทั้งแม่สาวทั้งแม่สาวทั้งแม่งวนนะครับ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเด้ออยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆนะครับ เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกหลานให้สอง ตระกูลนี่ไปโดนๆนะครับเด้อ
จ้า
ครับให้ลูกหลาน อยู่ค้ำอยู่คูณลูกหลานไปโดนๆสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ เงินไหลกองทองไหลมา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้ง ทุกอย่างครับทั้งสองแม่ทั้งแม่หงวนแม่สาวทั้งแม่สาวแม่หงวนนะครับ แต่ทุกๆแม่นะครับทุกๆแม่ทั่วโลกนี่นะครับ
ยัง
นะ
ให้แล้วบ่กิน
ปาร์ตี้หมูกระทะมีทั้งหมาทั้งแมวครับนี่สายปนของผม
สามตัว
ต้นเฝ้า สีดำนี่กับพี่เพี้ยวพี่ผ้ากับลูกสาว สีปุ้งกับแม่งวนสีขาวกับพ่อนึกครับ คุยกับน้องปิม หลานสาว มีทั้ง ตาทั้งยายทั้งปูทั้งงาครับทั้งหลานสาว มีทั้งหมาทั้งแมว
เอา กูให้มึงกินมึงก็ย่างหนี
โอ้ยุงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับอยู่นี่กับบ้านบรรยากาศบ้านอยู่นอกทุ่งครับพี่น้องเอ้ยยุงครับ ไปพี่น้องผมมามาเบิ่งหน้าตาครับแต่ว่ากินไป เติมนึงนะครับพอดีแม่แล้วคุยธุระอันคุยโทรศัพท์กับป้าป้านิ่มอยู่ พวกหมูกระทะก็ได้ยังสิเห็นหน่อยจักหน่อยอยู่พี่น้องแต่ว่ากินไปหลายเลยนะครับนี่ เวลาพี่น้องกุ้ง กุ้งนี่หมอบักง่ายเลยครับนี่ กุ้งก็ได้ มาเลยครับเด้อสุขสันต์วันแม่นะครับ สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มีสองกระทะด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ
คนจังได๋จังบ่แห้ง
กินน้ำกันครับ
หัวน้ำ
ผมจะไทยมุมกว้าง
ทั้งน้ำทั้งรถทั้งน้ำ
ใส่เลยนี่
นี่ก็สิรอน้องไส้ ผมไม่งวนกับป้าตาจันหุ่นกำลังมาพี่น้อง ป้าจันมาแล้วคุณครับโอ้ยไปรถมาแล้ว ครับนี่บริเวณเป็นบริเวณหน้าบ้านนะพี่น้อง ครับต้นไม้หลายก็ชุ่มชื่นดีครับโกโก้ลูกบ่ต้องเฮาลูกบ่ต้องเฮาบ่ต้องเฮาพ่อตาลูกพ่อตาพ่อตา แหมนี่ก็หวงของขนาดดิ บัดดีพ่อตาเลยลูกบัดดีโกโก้โกโก้ พ่อตาคุณนั่งตรงขาแม่นะตา เวลาเอาจานนั่นนี่พ่อตานี่ลูก นะมาครบองค์ประชุมแล้วครับพี่น้อง
มา เออจ้าแล้วก็กินหมดก่อนแล้ว อ๋อ
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆนะพี่น้องเด้อครับ
เดี๋ยวจะเสียบ
บรรยากาศในความสุขครับ
มันจะเกียบมันมา
เก็บนี้ว่า
แพ้ข้าว
ตะเกียบ ตะเกียบเบิดแล้วครับนี่ พิมพ์ไปหาอยู่อันควนลูกไป
คันบ่มีเอาซ่อมซ่อมแล้วนะ
แต่บ่มีก็ซ้อนซ้อมนะลูก
อยู่ในตัวมีอะไรหามั้ง
มาน้อยโกโก้กับหวงครับ สายป่วน อ่ะวันนี้มาครบองค์ประชุมแล้วก็กินเลย แม่บ่แบ่งกุ้งไปใส่เฮ็ดเนี่ยครับ อันเอาไปเฮ็ดเนี่ยนี่นี่เอาเอาใส่ถ้วยนี่เอ้ยเอา
มีได้เยอะ
เห็นบ่
ได้เยอะ
ได้อยู่ครับ ไปพาเขากินไปก่อนนะลูก
จ้ะเอาไปลวกให้ต้มกุ้ง
พี่น้อง ผมก็กินไปได้จัก
เพราะมันกุ้งไปเรื่อยๆต้มไปเรื่อย
หาคำสิบคำแหละครับ เดี๋ยวมาอัดวิดีโอกัน
ๆให้ทุกเอาออกกิน
นี่ครับ
กินบ้าละ
อยู่ ซอยนี่ก็เป็นซอยซอยไปหน้าเลยครับบ้านหลังนี่ก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายพี่น้องก็คำป้าแรงมากก็เงียบกิ๊บครับ เงียบสงบดีครับ แต่บ่มีรถแล่นหมดละพี่น้อง เวลาฝนตกปล่อยๆครับนอนดีดีพี่น้องหลับดีดีครับเพราะว่ามันบ่แม่นเส้นหลักนะครับเนาะมันเป็นเส้นไปหน้า ครับบรรยากาศก็สิเงียบสงบดีอยู่
โอ้ยมันขวดคือหยังเนี่ยเราอาจารย์ได้นั่นนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อครับมากินหมูกระทะนำกัน นอกจากหมูกระทะแล้วก็สิมีกุ้งครับพี่น้อง
ตอนนั้นพอดี
กุ้งก็สั่งมาจาก บ้านร้านต้อมเตือน
ไปก็เอาแต่มันใหญ่หลาย
อาหารพุ่นล่ะครับอยู่ ร้านตั้งอยู่บ้านทุ่งทองครับอยู่เยื้องๆโรงเรียนบ้านทุ่งทองครับพี่น้อง แต่ส่วนหมูกระทะก็ สั่งมาจากร้านปลายฟ้าครับ
ที่นี่ก็สมัยข่อยเขาเจ้าคุยกันมากเนาะ
อยู่ติดคลินิกหมอลูกน้ำครับใกล้ๆโรงเรียนทุ่งไทรวิทยาเด้อครับพี่น้อง
สมควรกินโคตรแล้ว ออกมาเขาเจ้ากินจะ
อันนี้ผมสั่งกลับบ้านชุดใหญ่กับชุดละสามร้อยเลยครับสั่งมาสองชุด ก็สิบ่ได้เข้าไปใกล้จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะไปก็กว้างครับ
พอยองมานั่งพอมา
อันนี้ผมอยู่อั่นชานบ้านนี่
เป็นแห้ง
คือหลังนี่
โอ้ยยุ่งกับน้องเลย
ดันชานบ้านนะครับพี่น้อง ครับถ้าถ้าไปใกล้แล้วภาพที่บ่บ่กว้างครับบ่เห็นบ่เห็นเบิดเนาะ แต่ขอให้แม่ๆทั่วทุกประเทศในโลกแม่ๆทุกคนนะครับมีความสุขหลายๆเด้อสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ
ตามสบาย
มีความสุขหลายๆขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาทุกๆแม่เด้อครับเด้อ
กินกินไปได้ยังไงกินแกงเห็ดกินเห็ดไปได้
กินกินอย่างกินเอาออกไป
กินกินแกง
อ่ะไม่เอาสายปวนครับพี่น้อง
ว่ากิน
แม็กกี้กับโกโก้เจอกันสายปวนบ่ค่อยถือกันปานใดเด้นี่ สองสหายนี่
เอา เอาละเมื่อที่โตแล้ว ถ้าจะจากหมูเนี่ย
เวลาเฮ็ดอันหมูให้โกโก้กินนะลูก
กินหลาย
เมื่อกุ้ง
มันกินแน่กันว่าแต่มันกินหลาย
โกโก้กินไปเลยบ่โกมันให้โกโก้สามสี่ตอนพี่น้องเบิดแล้วครับ
ที่โตแล้ว พอพอพอ
แสดงว่าหิวแฮง
น้องก็ไม่กิน
หมูนี่แห้งมัน
นี่มื้อแลงแลเล่นว่าซั่นผมพาแล่นเล่นครับมีความสุขหลายเพิ่น
เอาไปให้ กาแฟ
ได้เล่นเล่นนำพอ
แค่ไปกินมันกระนำมาอยู่เลย
มื้อนี้บ่ได้ไปร้านที่นอนนำครับโกโก้ นี่อยู่กับพี่แพ้วพราว
ดีละ
มันมัน
ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกทีหนึงครับใกล้ๆ
กูกูกูอัดมันเด็ก
นี่นะพี่น้อง
แต่ไพ่ข้าไปเลิกของที่มา
อยู่ข้างนอกก็สิมีอุปสรรคก็คือยุงนี่แหละครับ ยุงหลายอีหลี
คำไปปิดเฮียนแม่น
ค่ำมาแลงมาก็มีแต่แนวเดียวยุงคักอีหลี เพราะว่าแต่เจ้านี่น้ำน่าจะบ่เห็นจักเที่ยครับยุงเขาได้วางไข่อยู่ตลอด
นั่งแข่งกันนี่นะ
โอ้ยเขาไปนอนในเฮียนยินตัวนี้
นี่ครับ
อืมเขายังยังกินนะ อืมก็แบบปก ด่านเป็นแบบอืมเดียวหมด
มามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้อง คนลูกสาวก็ได้ลูกสาวอายกล้องบ่อยากเอาเข้ากล้องไปเลยครับหันหน้าหนีแล้ว เสื้อดำๆหมดเลยครับลูกสาวผมมสามเนาะตัวสูงกว่าผมแล้วมั้ง ครับผมก็ฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องเด้อครับเข้ามาเป็นกำลังใจกันหลายๆ นะครับ บรรยากาศบ้านๆเฮาบรรยากาศในความสุขครับบรรยากาศกินหมูกระทะ แต่พี่แต่น้องแต่ลูกแต่หลานครับ หนวดหมาหดแมว บรรยากาศในความสุขพี่น้องเอ้ยเก็บถ่ายวิดีโอไว้ครับ เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆพี่น้องเอ้ย
โอ้เปิดพัดลมมาละกันเนาะ
มื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อครับพี่น้องแต่ว่าอากาศก็อบอ้าวครับ
ไปไปไปเปิดไฟให้เราเข้ามา
ฝนบ่ตกกับพี่น้องได้เกี่ยวข้าวเด้อได้ยินเสียงฮือๆนี่คือว่าคือจะเกี่ยวข้าวอยู่เด้อพี่น้องครับ ฝนบ่ตกก็ฟ้าวเร่งเกี่ยวครับแต่เมื่อคืนก็เกี่ยว เพราะว่าพายุพายุใหญ่สิมาครับเหมือนพยากรณ์อากาศสิมา สิตกหนักเด้อล่ะ พู้นนะครับกินไปนำตบยุงไปนำ หดโพหดยุงก็ได้
มันเห็นหางตกไหลมันบ่งามของหางตั้งได้เลย
โอ้โหเจอยายเซลครับโอ้ย น้องเอ้ยยุงยองยุงยองผม
มันกินไปละ มันกินไปละหลายมันกินเลยลูก เอาหัวกินนะ
เออ พี่น้องเอ้ย
มันกินไป
อืมกัดนิ้ว นิ้วเดียว
แม่มึงบาดนี้ยุ่งสิกินหมูค่ะ
ยุงยองครับ ได้ขีดได้กินเนื้อแล้วครับพี่น้องเอ้ยกินเนื้อได้กินเลือด มีแต่แนวเดียว
แต่พัดลมมาเยอะ
เนี่ยนะ
ยุงหลายครับ
อะไรนี่
โอ้ยหลายยุงก็ได้ มาพี่น้องมาเบิ่ง อ่ะอยู่ๆพี่น้อง กินได้ลูกกินได้กินได้ อายกล้องทีเดียวนี้ โอ้ยหลานสาวอายกล้องครับตั้งหลานสาวตั้งลูกสาว นี่จะเป็นกุ้ง เนาะ
ก้มหน้าก้มตากินห้อง
นี่แต่จันกับน้องไส้ครับน้องไส้แมงหวน
แต่ฉันยิ้ม หลานเพิ่นก็ได้
มากินน้ำกันเด้อ
ฝากติดตามคลิปเลี้ยวครับตาจันชุมแวงว่าปีพี่น้องเด้อครับ สายครูบาวโสดเข็ดคลิปเลี้ยวอยู่ <laughs> อ่าลูกสาวอิ่มแล้วโลก อิ่มแล้ว
มาจังไดมันก็มีตั้งอยู่ที่เนาะ ตักตัวนี้ใส่ได้บ่
ครับพี่น้องพบกันคลิปหน้านะครับผมครับ สวัสดีครับ ฝากมีความสุขหลายๆด้วยครับเด้อทุกคนนะครับ อ่า ยุง เต็มนิ้วแล้วพี่น้องเอ้ย
มันก็ไหลได้กินจักหน่วยบ่แล้วนะ
เดี๋ยวกินยังน้อยนึงเลยครับ
แม่นกันก็ได้